ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map อ่าโหนสลิงอะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้ <laughs> ไม่ได้จำชื่อ map อีกแล้วตามสไตล์ช่องเรานั่นเองนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่าแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาได้ไงอ่ะโอ้ยโยฮิวอย่างเงี้ยเหรอว้าอ๋อถ้าถ้านี้ระยะมันจะไกลจะไกลขึ้นปะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงเฮ้ยอุ๊บโอ้โหเอ้ยง่ายชืบปับโอ้โหจึ๊บนี่เฮ้ยเกมนี้หนุกว่ะแนะนำให้มันเล่นเอายังเล่นไปถึงไหนเลยแนะนำให้คนมาเล่นแล้วโคตรโปรโมทชึบอุ้ยอืมอันนี้ต้องปีนชึบปุ๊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 บปับปากกลัวปากกลัวผมผมชอบอยู่แล้วนะมันหนุกอะจะเว้นยากเกินชึบอะโดอันนี้นี่เอาเราไปไงอ๋อโอเคอ๋อนี่นี่ชึบแล้วก็โดดแล้วก็มานี่วืบหูปั๊บนี่โอ้โหเฮ้ยเกมนี้เขาทำเขาทำมาดีอยู่นะทำทำเล่นไปชึบชึบถ้าใครอยากเล่นผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปปั๊บอือให้ทำอะไรอ่ะชึบชึบชึบวู้ฮู้ว้าวไม่รู้กระโดดจึ๊บอ้าวอ๋อแพลตฟอร์มจะลงมาโอเคชึบจึ๊บ let's go เฮ้ยผมว่าถ้าจบคลิปว่านอกรอบผมเล่นบ่อยชัวร์เลยเกมนี้มัน <laughs> สนุกนะทำเล่นไปชึบอือเฮ้ยโอ้โหเมเมทันชึบเอ้ามีเด็กสองอันนี่ว่ะเรากระโดดมันเลยเอาเราโกง <laughs> เฮ้ยจึ๊บปั๊บอืมไม่สนุกนะว่าไม่ได้ชึบมึเฮ้ยวุบอะไรอะทางนี้ง่ายเกินไปเราใช้เชือกดูสิเอาจัดไปดิวู้ฮู้เชือกง่ายกว่าหรือเปล่าวู้ฮู้ว้าฮู้อ๋อเหยียบไม่ไม่ตรงว้าฮู้เฮ้ยชุบเอ๊ะมันเออวะมันอืมมันน่าลอง <laughs> เฮ้ยรี reset กันเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปได้มันไปได้อ้าวคอนเทนต์อะไรไง เฮ้ยโอ้โห <laughs> เราเล่นดีๆกันดีกว่า ไม่น่าจะไปได้แล้วผมคิดไปเอง วู้ฮู้ว้าว แย่ละ ชึบ ชึบ ชึบว้าว ว้าว เอ้า ผมว่าอย่ากดไอ้ปุ่มดึงดึงถึงเชือกอะไรนี่เลยดีกว่านะมัน มันมันมันนวดมันคุมง่ายกว่าโอ้ชึบปึ๊บ งึบเว้ย ชึบนี่ดาบมันก็ชิวๆทำไมผมเล่น ทำไมผมเล่นกากขนาดนี้วะเฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดเกิดขึ้น วู้ฮู้ ชึบ อืม ชึบปีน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 ปุ๊บ โอ้ลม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  ว้าว <laughs> รีบกระโดดไปหน่อยเมื่อกี้โอ้โหชึบ เฮ้ยอืม อย่างมันนะทุกคน แนะนำให้มาเล่น ชึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยผมเองแหละ ทาซัดเอ้ยโอเคปุ่มดึงเชือกมีประโยชน์ละชึบ เอ้ยถึงเชือกดิดึงเชือกอะไรล่ะ อุ้ย เอ้า มันต้องกดปีนขึ้นเราไปกดตรงนี้ทำไมวะอะชึบ อะชึบ เฮ้ย อ๋อ เขาทำมาทำไมอ่ะเขาเขาเขาทำมาหลอกเรา ว้าวถึงตลาดสามสิบแล้วกันนะทุกคน จึ๊บอืม มาวะมาวะ จึ๊บโอ้ เฮ้ยจึ๊บกลาง ว้าว ว้าวโอ้โห เฮ้ยจึ๊บนี่เราก็เหลี่ยมปึ๊บ ปึ๊บนี่ โหไม่ได้ยากเออเกมนี้เล่นเพลินจริงว่ะยอดนี่ ยิง เอาโอ้โห แล้วผมใช้นิ้วยิงอ่ะมันไม่ได้ใช้เมาส์ เดี๋ยวเราเราจะเปิดออกทำไมวะในเมื่อมันสามารถ โอเค ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาดีกว่า ชื่อปรับนี่ Let's go ว้าว go จึบด่านสามสิบแล้วทำไงต่อผมทุกคน ชึบ ก็ต้องจบไปแล้วผมนะสำหรับเกม Roblox กับ map โหนใยโหนโหนเชือกนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจ ขอบพระทัย thank you ไว้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย เราก็ถึง ห้าร้อย sub แล้ว yes มา <laughs> เป็นไง ด่าน สามสิบ มาแถมให้ด่านหนึ่งด้วย สามสิบเอ็ด ปิดคลิป <laughs> โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้ว ใครที่อยากมาเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้เหมือนเดิมนะ ใช่ ถ้าใครอยากรู้ด่านถัดไปซึ่ง เดี๋ยวผมกลับมาเล่นต่อ อาจจะมี part สองนะ